โอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่นเกม Cities Skylines part ที่ 4 กันนะครับ ซึ่ง part นี้ครับก็น่าจะมาทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับ ใช่ครับผมไปซื้อ DLC Industry มาแล้วนะครับ ก็เป็น DLC เหมืองแร่นะ ก็ไปซื้อมาแล้วครับ ก็อันนี้ที่เปิดให้ดูนี่ก็คือดูกับปัญหารถติดนะครับ รถติดอย่างมากเลยเมืองผมนี่ขาออกเนี่ยติดเยอะ ครับ เราจะแก้ยังไงอันนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะโมเดลนี้ก็เป็นของ ฝรั่งช่องหนึ่งนะที่ผมไปดูมานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะถ้าไม่ลืมนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องเขาไว้ในข้างใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็สามารถไปดูตามได้เลย ได้ดูตามได้เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเราไปทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่เรากันดีกว่าไป โอเคนะครับโดยที่อุตสาหกรรมเหมืองแร่นี่นะครับ จะเอาเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เรายังไปไม่ได้นะครับ เราจะเอาแค่บริเวณแถวๆนี้กันก่อนนะครับ ตรงนี้เลยที่มันมีเหมืองแร่นี่เยอะๆนะครับ ผมก็จะเอาไว้บริเวณส่วน ตั้งนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ระบายเขตพื้นที่อุตสาหกรรมก่อนนะครับ ผมก็จะ ขอแค่ตรงนี้แถวๆนี้นะครับ ประมาณนี้ปั๊บ ปึ๊บปั๊บปั๊บประมาณนี้แค่นี้พอคือผมที่เอารถขยะมาตั้งตรงนี้เพราะว่ารถขยะจากเขตโรงงานมันมาไม่ถึงนะฮะก็เลยทำแยกไว้ ตรงนี้ก็ยังไม่มีรถมาขนย้ายศพเลย ประมาณตรงนี้แล้วกันนะ เอาให้มันแบบ ประมาณนี้แล้วกัน เอาให้มันเป็นถนนเชื่อมไปเลย ผมไม่อยากให้มันมาใช้ถนนร่วมกันนะฮะไม่งั้นรถมันจะติดหนักกว่าเดิม step เดิม เอาไฟแดงออก ไฟแดงออกเรียบร้อย แล้วผมจะใช้เป็นถนนของนี่นะครับ นี่สองเลนนะครับ อุตสาหกรรม ปั๊บปั๊บ ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้พื้นที่มันไม่เท่ากันนะครับ ก็ดูครับมันเป็นเนินตรงนี้น่าจะตั้งเครื่องได้ หรือเราจะทำให้พื้นที่ไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราทำให้พื้นที่ไม่เท่ากันก็ได้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เคลียร์พื้นที่แล้ว มันอาจจะไม่สวยนะ ก็เราแค่จะเอาให้มันใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะทำทาง เส้นตรงไปเลยโป๊ะประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำเป็นซอยๆนะครับ เล็กๆห่างกันประมาณนี้นะโป๊ะ โอเคประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปเอาเนี่ยอุตสาหกรรมเหมืองแร่เรามา นี้เป็น อาคารนะครับบริหาร ผมก็จะตั้งไว้ตรงส่วนทางเข้าเลยแล้วกัน ทีนี้มันก็ เราก็ปลดล็อกแล้วฮะเราจะปลดล็อกเป็นเหมืองแร่ขนาดเล็กนะครับแล้วก็ โรงสีบดแร่แล้วก็โรงเก็บทรายนะครับ เราจะเอาเป็นเหมืองแร่ขนาดเล็กแล้วกันนะฮะเอาขุดเหมืองแร่มันต้องไว้บริเวณตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มีแร่เยอะนะครับผมก็ต้อง ขยับตรงนี้ไปนิดนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะเป็น โรงสีบดแร่นะไม่ใช่โรงสีบดแร่ดิเหมืองแร่ขนาดเล็กนะครับนี่ก็จะเป็นเหมืองแร่ขนาดเล็กครับก็ จะ มันให้มันพอดีตรงนี้ทำเป็นทางวนดีกว่านะครับประมาณนี้แล้วก็จะเอา ไอ้เหมืองแร่ไว้ตรงบริเวณนี้แล้วกันเอาออกนิดนึง เอาออกนิดนึง สวยแล้วก็ตั้งเลย โป้งขนาดเล็ก2 อัน นี่เป็นไง นี่มันก็จะเอ้ยแต่มันดูเหมือนเชื่อมมันเลยนะโอเคเขาขาดน้ำนะครับแล้วก็ต่อน้ำให้เขากันลืมต่อเลย ไอ้ตรงนี้ยังมีการแบบ รถขนศพยังไม่มาอีกเหรอ โรงพยาบาลเหรอที่แบบมีหน้าที่เก็บศพอะ แป๊บหนึ่งผมขอไปดูปัญหานี้ก่อนนะ เว้ยมีแต่ศพ ทำไมอ่ะ เราลืมอะไรไปสุสานผมก็มีให้แล้วนะ แล้วทำไมมันถึงไม่ยอมขนย้ายแต่ตรงนี้มันผม คลินิกไปหนึ่งจุดแต่ตรงนี้งงไอ้ตรงนี้มันไม่ยอมเราต้องตั้งอะไร คลินิกเหรอ กูตั้งคลินิก กูตั้ง ตั้ง ตั้งสุสานให้เลย ตั้งคลินิกใกล้ๆด้วย มีศพรอการขนย้าย มันทำไมมันถึงแบบ เรา ผมว่าผมลืมตั้งอะไรนะ โอเคตรงนี้ก็ไม่มี ผมลองดูนะที่อื่นมีไหม เห็นไม่มีนะฮะโอเคเราไปกลับเข้าเรื่องเรากันต่อดีกว่ามาเรามากลับเข้าเรื่องเรากันต่อแล้วนะครับต่อไป ก็คือนี่จะเป็นโรงสีบดแร่นะครับโรงสีบดแร่ผมจะ เอาไว้บริเวณส่วนนี้แล้วกันนะครับ2 อัน แล้วก็หมดแล้วใช่ไหม แล้วก็นี่ครับ โรงเก็บทรายนะครับ โรงเก็บทรายเหรอมันไม่มีที่แล้วเอาไว้อันนี้แล้วกัน1 จุด โอเคระหว่างนี้ครับแล้วก็ปล่อยเกมมันดำเนินไปปรับคูณ3เหมือนกันนะฮะเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นพนักงานก็ยังไม่มีเลย ไม่อยากให้รถมันติดนะฮะก็เลยให้รถมันอ้อมไปเลยนะฮะ ใช่เพราะว่าถ้าผมเอาโรงสีเนี่ยมาต่อนี้ครับแล้วเป็นโรงสีเนี่ยคือมันจะแบบ มันแบบคือรถจากเขตนี้ใช่ไหมมันก็จะออกมากูกันตรงนี้ แล้วมันก็จะขับตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมทีนี้มันก็จะติดเลยเว้ยตรงนี้เนี่ยไอ้บริเวณแถวนี้มันก็จะติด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 กัน ศพเราหายแล้ว สวยโอเคนะครับระหว่างนี้เราต้องรอ ลงสีเรานี่นะครับอัปเกรดนะครับเป็นเลเวล2นะครับซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับคือนอกจากเรานี่ครับต้องผมขอย้ายตรงนี้มาไว้ในจุดดีกว่า ลงสีบทแรกไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับนอกจากเราต้อง รอ ใช่แล้วคือเราต้องรอเราทำอะไรมากไม่ได้แล้ววันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูและแนะนำเมืองดีกว่าว่าเมืองผมอัปเดตไปถึงไหนแล้วโอเคมาเรามาเริ่มจากหมู่ที่ใกล้ที่สุดดีกว่าก็คือหมู่3ปัญหาหมู่3ของผมที่เจอตอนนี้ก็คือ ปัญหารถติดนะครับ อ๋ออันนี้เป็นอยู่แล้วคือผมได้ทำการเพิ่มเจ้าตัวลานจอดรถมานะครับมาไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ ไม่รู้วันนี้ผมอันนี้ให้ดูไปยังที่ผมสร้างนี้นะครับก็ถ้าทำแล้วขอโทษด้วยครับลืมนะครับหลงๆลืมๆช่วงนี้นะ ทีนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับหมู่3ผมส่วนหมู่ 1.1 ผม ไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันเลยอันนี้ก็มีศพรอการขนย้ายอีกแล้วอันนี้ก็เราหมู่นี้ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับหมู่นี้เลยครับเมืองหลวงครับแล้วก็หมู่ที่2ผมไม่ได้ทำอะไรกับหมู่ที่2เลยผมไม่ได้ทำอะไรกับหมู่ที่2เลยนะครับตอนนี้คือหมู่ที่ผมจะเปลี่ยนก็คือเมืองหลวงเนี่ย ผมทำให้มันเล็กลงนะครับก็คือปัญหาการจราจรนะครับมันติดขัด มากเลยเว้ยตรงนี้ก็ไม่มีรถเลยนะครับซึ่งตรงที่รถติดในเมืองผมมากๆเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเจ้าตัวฝั่ง นี้นะครับจะเป็นฝั่งที่รถติดเยอะมากครับอ้าวรถซาแล้ว ฝั่งนี้รถแน่นอนครับฝั่งนี้รถติดแน่นอนครับ ทำไมตรงนี้นะครับบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มันช่วยอะไร คือถ้าผมไม่ทำตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันอาจจะดูเป็นสะพานที่มันอาจจะแบบแปลกๆครับที่ผมทำตรงนี้นะเพราะว่าถ้าผมไม่ทำเนี่ย รถจากฝั่งนี้ครับมันก็จะมาอ้อมกันนะครับมันก็จะมาเนี่ย return ตรงนี้ฮะ มาโค้งกันตรงนี้นะครับซึ่งมันจะส่งผลกับไอ้รถเลนฝั่งนี้เป็นไม่ได้ก็คือให้เลนมัน ตันกับเลนฝั่งนี้เลนฝั่งเดียวเลยว่ะก็คือให้มันมาอ้อมกัน ส่วนรถไอ้พวกรถนี้มันจะได้ไม่ติดนะครับ ทีรถก็จะไปได้ยาวๆเลยนะครับ ทีนี้ก็มีติดแค่ตรงนี้ครับเล็กน้อยนะครับโอเคอันนี้ก็ไม่ได้เป็นไรนะเพราะผมก็แก้แล้ว ตัวนี้ก็ติดนะครับติดแงกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถบรรทุกสินค้านะครับก็อันนี้ก็จะติดซึ่งผมไม่ได้ให้อนุญาตให้เขาเดียวนี้เลยนะผมไม่อยากให้ตรงนี้มันเป็นทางรถบัส only นะเพราะฉะนั้นผมจะใช้ mod ไปปรับนะก็คือ มาเลนนี้ก็ตรงไปเลยนะผมไม่อนุญาตให้เลี้ยวเด้อ ผมไม่อนุญาตให้เลี้ยวนะครับหนึ่งผมให้เขาให้ตรงก่อนคือผมไม่ให้เขาเลี้ยวไงทำอะไรมากไม่ได้นะอาจจะทำได้ ผมไม่ได้ปรับอ๋อ ผมต้องปรับให้เลนนี้มันเลี้ยวใช่ไหมเนี่ย อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่เมืองผมมีก็คือ นี่ครับสถานีขนถ่าย สถานีสินค้านะครับทางรถไฟนะครับขนสินค้านะขนถ่ายสินค้าโอเคก็จะถามว่ามีหน้าที่อะไรก็คือมันก็เอาสินค้านำเข้ากับนำออกประมาณนี้แค่นี้จริงๆส่วนรถไฟนี้ครับจะใช้ในการ มุดทางใต้ดินนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่มุดนี่มันก็จะทำการ ทับกับหมู่บ้านนี้ครับแล้วก็จะเกิดมลพิษมลภาวะทางเสียงอะไรแล้วก็มันก็ตัดกับรถไฟเลยนะครับแล้วมันก็จะตัดกับ เขตโรงงานนะครับนี่ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับยันมาออกมาตรงนี้ครับก็จะไป สู่เมืองนอกเมืองเหวอะไรก็เรื่องของรถไฟมันนะครับปัญหาทางด้านการจราจรฝั่งนี้ไม่มีแล้ว ถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าก่อนที่ผมจะทำสะพานแล้วก็ทำอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ติดขนาดไหนนะครับคุณสามารถไปดูไลฟ์สดเก่าได้นะครับไลฟ์สดย้อนหลังผมได้นะ มันจะแบบติดแงกกว่านี้อีกนะครับก็หนึ่งนะบางครั้งผมจำสารป้ายไม่ได้ครับลงลืมโอเค แล้วอันนี้เป็นทางหลักนะครับ และอันนี้เป็นทางรองนะครับประมาณนี้ สัญลักษณ์นี้ก็คือ รถที่มาฝั่งนี้นะครับต้องชะลอนะครับรถไอเลนฝั่งนี้ครับเลนรองนะมันต้องชะลอ อันนี้หลักอันนี้รองนะครับก็ผมไม่รู้นะครับว่าไอเรื่องป้ายอะไรพวกนี้นะครับผมยังไม่ได้ นะผมก็ ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะครับแต่ละทางการจราจรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูอุตสาหกรรมเหมืองแร่แล้วกันต่อดีกว่าอุตสาหกรรมเหมืองแร่เราก็มันอยู่กับที่นะครับมันก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลต้องกำหนดนโยบายใหม่นะครับนี่นะครับประมาณนี้ใช่นะครับเกี่ยวไอ้นโยบายด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นนโยบายปรับปรุงระบบการขนส่งนะครับแล้วก็ปรับปรุงความปลอดภัยในพื้นที่ทำงานแล้วก็ระบบอัตโนมัติขั้นสูงซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันนะครับคือไอ้ปรับปรุงระบบการขนส่งเนี่ยก็คือมันจะช่วยนะครับเพิ่มปริมาณการเก็บสินค้าของโรงงานต่างๆ 20% เพิ่มค่าใช้จ่ายอาคารอุตสาหกรรมขึ้น 10% นะครับ ส่วนปรับปรุงความปลอดภัยในพื้นที่ทำงานเนี่ยนะครับก็คือเพิ่มสุขภาพแรงงานแล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนระบบอัตโนมัติขั้นสูงนี้ก็คือตามชื่อเลยครับใช้มันจะทำการให้หุ่นยนต์นะแล้วก็ระบบอัตโนมัติต่างๆเนี่ยทำกระบวนการผลิตและเร็วขึ้นและความแม่นยำนะครับเพิ่มผลผลิต 10% แล้วก็เพิ่มค่าบำรุงการรักษาอาคารขึ้น 10% ซึ่งผมมองว่า ผมจะติ๊กแค่อันนี้นะฮะ2อันนี้นะครับซึ่งไอ้ระบบขั้นสูงเนี่ยผมยังไม่เอาดีกว่านะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะอุตสาหกรรมเมืองแร่ แล้วก็ผมมีตอนนี้นะครับเมืองผมนะมีอุตสาหกรรมอยู่3อุตสาหกรรมด้วยกันนะครับก็มีเหมืองแร่ป่าไม้แล้วก็ น้ำมันเดี๋ยวผมพาดูป่าไม้แล้วกันดีกว่านะใช่อุตสาหกรรมป่าไม้โอเคนะครับตอนนี้เรามาถึงอุตสาหกรรมป่าไม้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาดูตรงนี้กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหา มีผู้ซื้อขายสินค้าไปน้อยนะครับแล้วก็ยังไม่ทำอะไรนะครับ ซึ่งอุตสาหกรรมป่าไม้ของผมนี่ครับ3ดาวนะต่างกับน้ำมันนะเป็น4ดาวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับก็นิดเดียวซึ่ง อุตสาหกรรมแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยผมก็ให้นโยบายเหมือนกันหมดเลยนะครับคือ2อัน2อันหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่พูดไม่ได้เลยนะครับเกี่ยวกับความสำคัญนะครับก็คือ การขนส่งครับในเมืองผมเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับก็คือมันไป ไกลมากนะครับแต่ก่อนจะไกลนี่ก็คือตกเกลื่อนนะครับอุ้ยเผลอลบแม่ผมเห็นปัญหาอะไรไม่ได้เลยขี้เกียจแก้ลบทิ้ง <laughs> ซึ่งการขนส่งในเมืองผมนี่มันไปได้ไกลนะครับใช่มันตอนนี้มันกระจายไปแล้วครับแต่ตอนแรกครับมันจะกระจุกแค่บริเวณนี้ครับมีบ้านร้างเกิดขึ้นแล้วสินะเมืองผม โอเคนะครับมีขยะนะครับขยะเต็มเมืองนะครับก็คือมันยังแก้ไม่ได้เลยนะฮะขยะ ซึ่งเรา เอ้ยตรงนี้มันยังไม่แก้เหรอ โอเคนะเดี๋ยวเรามาต่อเกี่ยวกับการขนส่งในเมืองผมกันดีกว่านะครับว่ามันไปถึงไหนแล้ว ซึ่งการขนส่งในเมืองผมครับตอนแรกครับมันจะกระจุกอยู่ที่บริเวณนี้ครับบริเวณโซนนี้ครับก็คือนี่แค่เมืองหลวงกับเมืองรองนะครับแต่ตอนนี้ครับมันกระจายไปทุกจุด เลยนะครับกระจายไปทุกจุดแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดหน้านี้ให้ดู เห็นป่ะ นี่ก็คือ อันดีกว่าผมปิดแล้วผมอธิบายดีกว่าไม่งั้นมันดูแบบ มันอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะถ้าผมเปิดหน้าต่างแบบนี้เห็นป่ะ โอเคนะเดี๋ยวมาอธิบายดีกว่าเห็นไหมเริ่มที่ เมือง รองแล้วกันนะครับถ้าสมมุตินะครับก็อธิบายไปแล้วนะครับก็คือ ถ้าสมมุตินะครับคุณอยากไป เมืองหลวงอ่ะคุณก็แค่ขึ้นสถานีนี้ มาลงสถานีนี้แล้วก็มาลงตรงสถานีนี้ก็ถึงแล้ว ใช่แล้วถ้าคุณนะครับมาอยู่หมู่ 1.1 นะครับแล้วคุณอยากไปเมืองหลวงก็คือเมืองนี้คุณก็แค่ขึ้น รถไฟใต้ดินนะครับตรงนี้นะครับมา แล้วก็ นี่ครับมันจะทะลุตรงนี้นะครับขึ้นรถไฟใต้ดินมานะครับปุ๊บมันจะทะลุตรงนี้ ใช่ไหมครับจากนั้นครับมันก็จะมาตรงนี้แล้วนะครับ โอเคแล้วก็ รถไฟแหกโค้งหรือขบวนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอเคมาต่อดีกว่าเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยแล้วก็คือ รถไฟมันเป็นอะไรวะเมื่อกี้ไม่รู้นะฮะแล้วก็แก้ไขเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ถึงอะไรนะหมู่ 1.1 ใช่ไหมโอเคนะครับถ้าสมมติคุณอยู่หมู่ 1แล้วคุณอยากไป เมืองหลวงนะครับคุณก็แค่ ขึ้นตรงสถานีเดียวกับหมู่ 1.1 ครับก็ไปเมืองหลวงเหมือนกันซึ่งเราตอนนี้ผมก็เจอปัญหาศพเกลื่อนนะครับก็คือ มัน ไม่ยอมไปเก็บศพว่าเฮ้ยแล้วมันไม่ยอมไปเก็บเราหรือ เกิดอีหยังขึ้นผมทำอะไรพี่ศพมันเกลื่อนรอการขนย้ายอ่ะ อันนี้ก็เสิร์ฟรถขนศพหรือว่ารถขนศพมันติดผมว่ารถขนศพแน่เลยเนี่ยมันต้องมี นี่ไงรถมันติดตรงนี้จริงด้วย ผมต้องกำหนดเส้นจริงดิ วันนี้ผมขอกำหนดแล้วกันนะเลี้ยวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิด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  ต้องเลี้ยวห้ามตรงโอ้โหแล้วมันก็ เลี้ยวมาทางนี้คือเลี้ยวคืออยากจะเลี้ยว รถอันนี้ไปบัสกับแท็กซี่นะฮะมันจะปรับประมาณนี้ ซึ่งทีนี้ก็จะแก้ปัญหารถติดอย่าง easy เลย มาถ้าผมทำอย่างนี้ รถติดไหม รถไม่ติดด้วยนะผมทำอย่างนี้ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ครับอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของผมนะครับใกล้จะเป็นเลเวล2ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเอาใจช่วยดีกว่านะครับให้มันเป็นเลเวล2นะครับ ไปใกล้แล้วใกล้แล้ว ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับ DLC Taxi นะครับก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับว่า มันใช้งานกันอย่างนี้อย่างนี้นะครับคือที่ผมเข้าใจมันก็จะมีการทำงานของมันครับก็คือ เหมืองแร่นะครับมันก็จะมี อาคารฝ่ายผลิตนะก็อาคารแปรรูปโรงงานเฉพาะทาง นี่แล้วก็อันนี้เป็นกำไรครับอันนี้ก็จะเหมือนกันเลย เราใกล้จะเป็นเลเวล2แล้วเยี่ยมเยี่ยมโอเคใกล้แล้วนะครับอีก90นะครับระหว่างนี้เราก็ ไป AFK ยาวๆ โอเคนะครับตอนนี้อุตสาหกรรมเมืองแรกผมก็อัปเกรดเป็นเลเวล2มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูกันเลยครับว่าปลดล็อกอะไรมาบ้างครับ อันนี้เราก็ปลดล็อก อุตสาหกรรมเฉพาะทางมานะครับผมก็จะตั้งไว้บริเวณตรง นี้แล้วกันนะฮะ โอ่ง อันนี้จะเป็นโรงงานเฉพาะทางนะครับก็คือ มันเห็นไหมมันต้องการโลหะนะครับโลหะนะครับเพื่อมาแปรรูปนะครับแปรรูปประพันธ์เนอะ ก็เราต้องทำที่แปลงโลหะนะครับอันนี้คลังสินค้าเด้อแล้วก็ นี่มันต้องทำอะไรนะครับ ครับ นี่ครับอุตสาหกรรม เป็นที่เก็บแร่ดิบนะครับ แล้วก็ไปกันนะฮะวางไป โรงงานผลิตแก้วนะฮะผมมียังไม่มีนะก็ โรงงานผลิตแก้วเอาไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยว ปุ๊บประมาณตรงนี้โป้ง อันนี้เป็นโรงสีแร่บดนะฮะอันนี้เรามีแล้ว นี่เป็นเหมืองแร่ใต้ดินขนาดเล็กเหมืองแร่ใต้ดินเหรอ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับหนึ่งอันนะ โอเค หมดยังหมดยังหมดยังอ๋อแล้วก็ที่พักผ่อนนะครับ บ้านนะครับแล้วก็ใส่เขาด้วยนะฮะเดี๋ยวคนงานเราไม่มีที่นอนนะฮะ ไว้บริเวณตรงนี้แล้วกันนะ อ๋อเอาให้มันมาอยู่ใกล้ๆกันดีกว่านะ เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตรน่า โอเคก็จะได้ประมาณนี้เลยซึ่งวิวนี่ที่มันแบบ ถ้าคุณดูดิมันเป็นแบบมันแหวกช่องมันเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคส่วนโรงงานผลิต เหล็กนี่หรืออุตสาหกรรมนะครับ ต้นทุนนะครับอ้าวสินค้าไม่เพียงพอ ขาดเหล็กก็คือโลหะนะครับ ซึ่งโลหะนี้ก็ผลิตจากนี้ป่ะ อันนี้เป็นโลหะนะครับ คือนี่ครับเราต้องรอไอ้เจ้าตรงนี้ผลิตนะครับเพื่อที่แล้วไอ้ตัวนี้ครับมันก็จะขับรถมาส่งนี้ งั้นถ้าเป็นอย่างนี้เราย้ายมาบริเวณตรงนี้แล้วกันแต่เราย้ายมาบริเวณตรงนี้เลย เจ้าตัวโรงสีบดแร่นะครับมันจะใช้ เจ้าแร่นี่นะครับมาบดให้เป็นโลหะไม่รู้แต่มันชื่อโรงสีบดแร่ มันจะทำการเอามาทำอะไรอย่างอ่ะเป็นโลหะใช่ไหมครับจากนั้นเวลามันเป็นโลหะปุ๊บ มันจะโลหะนี่ครับมันก็จะเอาโลหะเนี่ยครับมาผลิตไอ้เจ้าโรงผลิตเหล็กนะครับ โรงผลิตเหล็กนะครับก็คือเอามา เหล็กรูปประพันธ์นะครับเอามาประพันธ์นะครับเหล็กรูปประพันธ์นะก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือยังไงก็ประมาณนี้นะก็คือแล้วที่ผมจะตั้งอีกอย่างหนึ่งนะผมจะตั้งเป็นเจ้าตัว คลังเก็บสินค้านะครับ คลังเก็บสินค้าเอาเป็นขนาดใหญ่เลยนะผมจะเอาเป็นคลังเก็บสินค้าแล้วก็จะเก็บพวก นี่ครับผลิตภัณฑ์ จากโรงงานเหมืองแร่นะฮะไม่มี ผลิตภัณฑ์จากโรงงานเหมืองแร่นะฮะคือนี่ครับก็จะเป็นเก็บของนะครับจากผลิตภัณฑ์เหมืองแร่เนี่ย ซึ่งตอนนี้เมืองผมก็ดูดีเลยมันก็ไม่ได้มีอะไรนะ น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะเงินก็บวกบวกบวกครับประชากรก็ 26,000 ครับ ผลลัพธ์ต่อไปคือ 30,000 ครับก็จะเป็นท่าเรือขนส่งสินค้าแล้วก็ท่าเทียบเรือ ถามว่าทำเลยไหมวันนี้ มันยังไม่นี่เลยนะตรงนี้เดี๋ยวน่าจะเอานี่ตรงนี้ครับตรงนี้ถ้าเรานะน่าจะทำเป็นแบบท่าเทียบเรือนี้นะ อ้าว ก็ออกไปเลยนี่ก็เลเวล2แล้วนะครับอันนี้ก็น่าจะมีแต่คนความต้องการนะครับสูงนะ อันตรงนี้ผมตั้งเป็นบ้านเรือนแล้วกันอ่ะ แต่ สุสานเราไม่พอนะครับหรือไม่แน่มันอาจจะพอแหละแต่มันไอ้นี่ไป เอาจริงตอนแรกมันไม่มีปัญหาการ ตบล็อกการขนย้ายนะ ตอนนี้ไม่รู้ทำไมนะครับก็ประมาณนี้ แล้วรถคันนี้จะไปไหน มีประชาชนนะครับเดินไปทำงานด้วยนะครับ ผมทำอะไรได้ไหมที่ไม่ใช่สถานีรถไฟพูดดักตัวเองไว้ก่อนเราก็ต้องเขาจะเดินไปยังไงอ่ะ อ๋อเขาเดินมาตรงแต่ตรงนี้อ่ะ อ๋อ ถ้าเราทำป้ายรถเมล์เนี่ย ติดนะครับผมไม่จะทำรถป้ายรถเมล์นะเดี๋ยวรถมันติด เดี๋ยวผมก็คงน่าต้องอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊บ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 เหมือนเรามี นี่ บริการรถไปรษณีย์นะครับมันไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก นี่จะเป็นความดังนะครับผมจะศูนย์คัดแยกรถไปรษณีย์ ต้องเอามาไว้โซนเมืองหลวงก็คือเมืองนี้แล้วกันนะ โป้ง อาคารไปรษณีย์อ๋อมันจะไว้แบบ1จุด แล้วก็ตรงนี้1จุดพูดถึงปะ แถวเมืองแถวตรงนี้ไม่โดนเหรอ นี้1จุด โดนปะน่าจะโดนนะโอเคกำลังกระจายนะผมปรับคูณ3แล้วกัน เพื่อให้ผลเร็วขึ้น แล้วก็ตรงนี้1จุดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะไว้ตรงนี้1จุดนะครับ ถึงนะตัวถึงนะนี่ผมขอไว้ตรงนี้1จุดแล้วก็เมืองหลวงนี่ ต้องไว้เยอะนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านเราเราก็ต้องทำ ประมาณนี้แล้วกันนะครับจะเป็น อาคารไปรษณีย์นะครับก็เอามาขนส่ง ส่งไปรษณีย์นะฮะ ไม่รู้ว่าสมัยนี้มีคนส่งไปรษณีย์หรือเปล่าอ๋อส่งของนะ ทางไปรษณีย์นี่ก็มีนะครับอาคารคัดแยกไปรษณีย์ถ้าเราตั้งอยู่ที่เดียวเนี่ยมันจะดูแบบ ลำบาก มันจะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นไหนว่าอาคารนี่ผมจะ ขอไว้ตรงอันนี้แล้วกันนะพื้นที่ไม่ว่างอีก โอ้ไม่นะไม่สะพานที่เรา อุตส่าห์สร้างมา พังแล้ว ไม่มีวันนะครับผมก็ทำต่อใหม่ ไม่ผมทำต้องนานนะครับผมจะไม่ยอมให้อะไรมันมาพังสะพานผมโป้ง มานี้ มันเริ่มไม่สวยแล้วนะครับเราก็ เอาไว้ก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนนี่เอาให้มันเดินเบี่ยงเบี่ยงเอา ตรงคัดแยกไปรษณีย์เราก็ต้อง ไว้กระจายนะครับกระจายให้มันเยอะๆ ศูนย์คัดแยกไปรษณีย์ตรงนี้1จุด นี่มันไม่ได้มีผลกระทบนะครับแล้วก็ตรงนี้1จุดแล้วกันมันเป็นเมืองหลวงนะตรงนี้1จุดมันเป็นคือมันผมอยากให้มันแบบแต่ละหมู่บ้านมันมีที่คัดแยกไปรษณีย์อ่ะ ไม่รู้ทำถูกเปล่าแต่ก็ทำไปแล้ว อุตสาหกรรมเหมืองแร่เราไปถึงไหนแล้วจะกี่ดาวแล้วดูซิโอ้แป๊บๆจะ3ดาวนะแล้วอุตสาหกรรมป่าไม้เราอ่ะ โอ้จะ4ดาวแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับแล้วอุตสาหกรรมน้ำมันเราอ่ะแม่งเต็มแล้ว แค่ใกล้ ระดับที่4แล้วนะครับอันนี้ ก็4ดาวไม่ใช่เหรอวะใกล้จะ5ดาวแล้วนะครับ1 2 3 4อันนี้เป็นระดับที่0ขึ้น1แปลกครับใกล้จะ5ดาวแล้วนะครับโอเคตรงโรงงานเราไม่มีปัญหาแล้วนะครับมีปัญหาแค่ตรงนี้ ก็คือทรัพยากรธรรมชาติไม่เพียงพอนะครับ อันนี้คืออะไรเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับแล้วก็ลบไปเพราะว่ามัน คือเดี๋ยวผมเปิดกราฟเดี๋ยวผมเปิดนี่ดูทรัพยากรธรรมชาติเห็นปะ คือขุดแล้วมันแบบมันไม่มีแล้วนะฮะ ตรงโซนนี้มันเยอะนะครับผมก็ คือมันมีวันหมด ทรัพยากรมันมีวันหมดนะครับ มันไม่เหมือนไอ้พวกที่มัน ทรัพยากรเรา มันไม่เหมือนอะไรนะทรัพยากรที่มันกลับมันใช้ใหม่ได้อันนี้มันเป็นทรัพยากรใช้แล้วหมดนะฮะพวกน้ำมันนะครับแร่หมดใช้แล้วหมดนะครับ อะไรพวกนี้นะฮะเอาเป็นว่า part นี้ผมขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครอยากให้มี part ที่5ก็ สามารถบอกมาได้เลยนะครับผมว่าเดี๋ยว Cities Skylines นะครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะใกล้จบแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะให้ทำ เดี๋ยวก็น่าจะ อุ้ย โอเคเดี๋ยวเรามาวาง part หน้านะเดี๋ยวผมก็จะใกล้วาง ลานปล่อยจรวดแล้วนะครับ น่าจะวางไว้ประมาณโซนตรงนี้นะครับ นี่ผมจะวางลานปล่อยจรวดไว้ประมาณโซนตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยขึ้นฟ้านะครับแล้วก็จบ นะครับก็คือ แค่นี้ครับผมก็จะไว้ประมาณนี้นะครับปล่อยขึ้นฟ้านะครับแล้วก็ วางของเจ้าไอ้พวกนี้ครับ ไอ้พวกนี้ครับให้หมดนะครับ ก็คือเอาอันที่มันปลดล็อกแล้วนะ อันนี้มันยังไม่ปลดล็อกเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผมจะเอาให้มันแบบว่าไอ้พวกนี้ที่มันปลดล็อกแล้วนะครับ ให้หมดแล้วก็จบที่ Skyline นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ